ชนของพวกเราที่เราจะจะทำขึ้นมา แต่ถามว่าสภาเกษตรเราเนี่ยพยายามจะดิ้นรนนะครับ ให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยนะครับ อยู่ดีมีสุข นั่นคือหน้าที่ของสภาเกษตรจังหวัดปทุมธานีเรานะครับ การปลูกข้าวทุกวันนี้เป็นยังไง ข้าวเหลือราคาเต็มที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเกวียนหนึ่งปุ๋ยยูเรียจาก ห้าร้อย ขึ้นเป็นลูกละพันสี่พันห้า ซึ่งจริงๆแล้วมัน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 แลกกันไม่ได้นะครับ กับราคาข้าวที่เราได้รับ ฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยกระท่อมเนี่ยราคาพื้นที่ตำบลผมเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ไม่มีของจะขายนะครับ ไม่มีของจะขายหาหาของให้เขาไม่ได้ทีนี้ถามว่าถ้าเราปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยมันจะตลาดมันจะตันไหมมันจะเยอะเกินไปหรือไม่ ก็เดี๋ยวฟังจากทางทางผู้รับซื้อเขานะครับ ว่าเขาจะมีนโยบายอย่างไรนะครับ พูดคุยยังไงพวกเราก็มีหน้าที่คอยซักถามตรงนั้นนะครับ ดังนั้นในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความริเริ่มของสภาเกษตรจังหวัดปทุมธานีเรานะครับ ที่จะให้เกษตรกรทุกอำเภอในเจ็ดอำเภอของปทุมธานีเราเนี่ยมีความกินดีอยู่ดีขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นพืชตัวใหม่
เก็บการเก็บของเรานี่ก็ประมาณยี่สิบวันเดือนก็เราจะเก็บครั้งหนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็อาจจะเก็บสองครั้งค่ะ ก็เลือกเก็บเอาใบที่คู่สองคู่สามที่ดูว่ามันแก่
เอ่อควรระวังวิธีการขนส่ง ว่าถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยมันก็จะไม่เน่า แต่ถ้าส่งไปไกลๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเน่านะครับเอ่อเกษตรกรอยู่แถวจังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนั้นนะเขาไปลงทุนทำโรงเรือนนะครับ ที่จะปลูกกัญชา หลังจากนั้นนะเขาก็ส่งเสริมเมล็ดพันธุ์นู่นนี่นั่นแหละพอไปปลูกแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไอ้ตัว ซี บี ดี เนี่ยมันต่ำพอต่ำปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่รับซื้อ ดังนั้นนะเขาจะต้องเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นน่ะเขาก็มาบ่นให้ฟังเหมือนกันว่าเออเขารับซื้อเฉพาะขอบแรก แต่หลังจากนั้นปุ๊บเขารู้ว่าปริมาณมันต่ำเนี่ยเขาก็ไม่เอาละ
คิดหนักไหม ผมดูแล้วฟังแล้วคิดหนักเลย ทีนี้ต้องดูกรอบนะขออนุญาตอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการด้วยรวมทั้งอาจารย์ มุมมองก็จะต่างกันไปนะครับว่าระหว่างผมนะฮะผมเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท เอส ทู Group Thailand นะครับแล้วก็ประธานกรรมการบริหารบริษัท บี เอ็ม ไอ หรือ Big Marketing International เราส่งออกพืชผักผลไม้ ห้าสิบเก้า ประเทศนะฮะที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ทั้งสมุนไพรนะก็จะมองกันต่างมุมไปนะครับแต่เข้ามาในปทุมวันนี้คิดว่าผมน่าจะได้หลายอย่าง แต่ละเดือนผลิตอะไรได้เท่าไหร่คุณทำทำเนียบแค่คุณโพสต์เพจเฟซแค่นั้นน่ะบิ๊กซีแมคโครโลตัสวิ่งหาคุณแล้ว
เป็นต้องก่อนว่า เอ ยู อี คือบริษัทใหม่เหมือนกัน ขออนุญาตเพิ่งตั้งใหม่เหมือนกันนะครับ แต่มีเกษตรพันธสัญญานะครับ เกษตรพันธสัญญามีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว มีสัญญาการรับซื้อต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันนี้ เอ ยู อี ทำตลาดอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสภาเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ทำ เอ็ม โอ ยู เป็นจังหวัดแรก นะครับ เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยที่กาฬสินธุ์ผู้ว่าเป็นเป็นประธาน จังหวัดที่สองผมเป็นคนแนะนำนะครับผมเป็นคนทำตลาดไปที่เชียงราย ก็ เอ็ม โอ ยู ที่เชียงรายเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับโดย มีท่าน อะไรนะรองเลขา รองเลขาสภาชาติท่าน เกษตรไอ้ไอ้ศรีสะเกษ ศรีสะเกษสมานเป็นเป็นเป็นประธานในพิธีวันนั้น นะครับก็ผ่าน เอ็ม โอ ยู เรียบร้อย